ปุ่มเลย อะไรนะ
ขอ background หน่อย
หยุด
ขอ background หน่อยครับ
มัน
พี่โอ
ด้วย
อาบน้ำได้ไหมเนี่ย
พี่โอ ขอ background หน่อย
มันไม่อยู่วะลงแล้ววะ
พี่เอามาลงมาตากมาแล้วผมเห็นอยู่
พี่โอ
เอาไง
ขอ background ขอ background หน่อย
เอาไปแก้ว ขอไอ้กล้อง
ไม่แย่แล้วพี่ มันเวลาผมจะไปพี่ยังไม่ไปยังติดลมที่พี่อยู่เลยผมไม่ไหวพี่จะไป
พี่โอเน็ก พี่โอเน็ก
พาไปนู่นไง เป็นไง แล้วไป นั่ง ชั่วโมง ปวดแล้ว
ไอ้กูไว้ผมไม่ไหวจะไปหลับก็เปล่าเปลืองเงินเปลืองทอง
อ้าวไม่หลับเลยพี่ว่าคิวจะหลับอ่ะ เอ้า
อาบน้ำนอนเชื่อผม พี่เชื่อผมเนี่ยเอออาบน้ำนอนดีกว่าเรานอนกันดีกว่า
เด็กคือไม่คิวอย่างเงี้ยเด็กจะหลับอ่ะ
พี่เชื่อผมเราไปอาบน้ำนอนกันดีกว่า พี่เชื่อผมเถอะมัน น่าเชื่อผมเลย
อ้าวเด็กรอแป๊บนึง
ไปไหนกัน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวแป๊บมีมันก่อน